สวัสดีครับผมเอาเบิกรุงเบิกรุงควนน้ำเค็ม มากัน พอประมาณนะไงสไปช่างอามบังรอนพี่โอ ที่เหลือก็เจ้าบ้านนะ เดี๋ยวเราไปเก็บช็อตเด็ดครับ เอา สถานการณ์มือมั่งข้างล่าง นะ
อ้าวเรื่อง
<laughs> โผล่มาแล้วฮะลำที่สองช่างอาม
สไปติด สไปติดหน่อกล้วยอยู่ตรงนู้นครับข้ามไม่พ้นหน่อกล้วย
มี มีฟองอ่ะมีฟอง
ติดหน่อกล้วยอยู่หน่อกล้วยหนึ่งหน่อ ข้ามไม่พ้น
ลงไปเลย ตามเหลืออีก สองคัน อ๋อหน้าตายังสดชื่นอยู่เลยอะบาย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  จุดนี้ที่ต้องระวัง เพราะดูการลงดูฮะ ต่างคนต่างเข็นรถ ยังไม่เห็นใครเทพที่ขี่ลงเลยฮะ โชว์เทพซะหน่อยสิ
ไม่ผมผมรับแล้วตรงนี้
<laughs>
ผมมุดทุกก็ตรงนี้
มาครับปล่อยรถลงไปนั้นถึงการปล่อยสไลเดอร์ลงไป
เออ วันก่อนทำปนันเลย
เวลาจุ่มรถทิ้งหมดเลยไปติดว่างไม้นี่
นี่มันยังมันบังร่อนใช่ไหมตีลังกา
อ่ารถผมเนี่ย
ตีลังกาเนาะ
อ๋อแน่นอน
อ่าเด้ย
เอ็ดมินมามา
ไหนดูเดี๋ยวมันตามมาดังวะ
ให้ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเอามาฝั่งนั้นเหรอ
อ๋อจะไปเข้ารูนั้นเหรอ
เข้ารูนู้นดีกว่า เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
อ๋อมันไม่ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลากมาฝั่งอ่าแล้วมาแล้ว
นี่จุดนี้ลื่นครับผม ลื่นมาก
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วเอาอ่าตรงแล้ว
มังกรแดง พร้อมบอก
หนึ่งสองสาม
อีดเลยอีดเลย โอเค น้ำไม่ต้องใช้ไม่ต้องติดเครื่องกันน่าขึ้นนะ
เดี๋ยวจะมาทางนี้ก่อน
เอานะ
เอา เอา
หนึ่งรอก อีกเลยอีกเลย โอเค โอเค ได้แล้ว เอาฮะเนินบ่อหินนะ ที่เห็นอยู่ก็บางรอน ยิ่งครับยิ่งถอยหลังฮะนน <laughs> โอ้ไม่ได้ เดี๋ยวไปเวิร์ดข้ามหินนะ โอ้ย พี่โอยังอยู่ที่เดิม สิบนาทีผ่านไป พี่โอยังอยู่ที่เดิม เอา เอา เอาทำตรงไหน ผมดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นเหลี่ยมเลยอะ <laughs> ไม่เห็นเหลี่ยมที่จะไป
แต่ว่ารถนี้มันเบานะใหญ่หน้าไปเลย
มันใหญ่ง่าย
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเลย
มันโยนแต่ใครโยนลักพวงมาไล่
อี
รู้ว่าอยู่ต้องทำอะไร โบ
ใครโยนลัง
พี่โอเหมือนจะขออนุญาตใช้ลายเจ้าบ้าน ใช่ไหม
เลี้ยวลายไก่แล้วครับ
โอ้โหย คันเร่งดึงอีกคันเร่งดึงดึงอีก คันเร่งดึงดึงหน่อย เออเห็นไหม เออเห็นไหมอ่ะ คันเร่งได้มันก็ขึ้นนะ เอ้ย ยังเรก
อะไรครับเนี่ย
<laughs>
คนอายุห้าสิบกว่าครับ
อ๋อ
มันติดอะไรอ่ะ
ลายนี้ลายเจ้าบ้านนะ ปืดเดี๋ยวเลยเบียว เอาเอาเอา เอา
เอ้ยใส่หมวกมั้งได้อย่างเล็ก
ไม่ได้วะ
ใส่หมวกไหมเอามา
อะไรจุดเดี๋ยว
ใส่หมวกใส่หมวกเลย
ไม่ไม่ไม่
เอาหมวกให้ก็ดีบางมุด
ฮะ
ใส่หมวกใส่หมวก
เรก
กันเหล็กล็อกลาเลย
ไว้อะไร
ดูเลขเคเอ็กผมมั่งดู
ลายไหน ดื้อจังหยัด <laughs> เออ
ก็มาตั้งนี้เหนื่อยวะ
ใช่ณเวลานี้ณสภาพทางแบบนี้นี่
ว้าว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 
<laughs>
ก็น่ารักจ้ะ
จะลงกลับแล้วอะ
พี่โอพี่โอ
เอานูกัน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  จับจับ
พี่โอ เก็บบันไดยังไง เอาใครใครปาเก็บบันไดมั้ง
คือมันได้บนรถผมยังข้างบนโด
สองเซน เซนหนึ่งอะไร
มีมีข้างบนก็มีข้างบน
เดี๋ยวไม่ได้ชักเลย ผมจับไม่ได้ไม่ได้ต้องจับตรงๆ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปเลขซื้อก่อนเลยเด็กก่อน
ปักก้อนปักก้อน
เออแล้วเราบอกไอ้ปักแต่ว่าเหนื่อย
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว <laughs> อามอามเด้เด้เด้ลายดีลายนี่ นี่ ลาย ไว้อู้ย บนนั้นเลย เอา โอ้ยลาวลาวรอบสองรอบสอง รอบ <laughs> เออ เอออ่าสวย สวยสวย ตั้งใจตั้งใจ งานรอแม่เนาะ